สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งการเกี่ยวข้าว หลังจากที่ เกษตรกรเพิ่น ปลูกข้าวไว้เนาะครับเนาะฤดูนี้ก็เป็นการเก็บเกี่ยวนะครับก็คือซุมื้อนี้ก็บ่ใช้แรงงานคนแล้วครับเพราะว่า ค่าแรงค่อนข้างสูงนะครับ การ เก็บเกี่ยวข้าวซุมื้อนี้ก็คือใช้รถครับใช้รถอย่างเดียวเลยนะครับ ราคาจ้างเขาเจ้าจะคิดอยู่ เอ่อ 8 เอ๊ย750 บาทนะครับต่อไร่ก็ถือว่า ก็บ่แพงปานใดก็เป็นราคามาตรฐานเนาะครับเนาะราคามาตรฐาน ค่าแรงค่าน้ำมันค่ารถเพิ่นนะครับรวมกัน การ เกี่ยวนี่ก็เบิ่งครับนกมันก็จะบินวนนกแซวบ้านเราล่ะนกแซว นกแซงแซวบ่นกอินแซวเนาะเออแต่ว่าแต่ละทางเอิ้นบ่คือกันแต่ว่าทางบ้านผมนี่เอิ้นนกอินแซวเนาะครับ สิบินวนอยู่หั้นล่ะเบิ่งว่า <laughs> สิมีแมงอิหยัง มาจับกินได้เนาะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นก็จะเกี่ยวไปจั่งซี้ล่ะครับก็เกี่ยวไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะครับเกี่ยวไปคือ ถามทางรถเพิ่นก็บอกว่า เกี่ยวได้ เต็มที่ก็คือข้าวอยู่ในนี้ก็ประมาณตันหนึ่งนะครับตันนิดๆได้ตันนิดๆก็จั่งสิมาเทเนาะครับเนี่ย เกี่ยวไป เรื่อยๆครับใกล้แล้วแล้วเหลือบ่จัก เที่ยวก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็วิถี ซุมื้อนี้ ใช้รถอย่างเดียวนะครับบ่มีลงแขกคือสมัยตอนที่20-30 ปีที่แล้วนี่ บ่ได้จ้างแรงงานครับก็คือเป็นการลงแขก การลงแขกก็คือว่า มื้อนี้ สิเกี่ยวข้าว นาเราล่ะ ก็ไปบอกพี่น้องคนที่ข้างบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าญาติพี่น้อง ว่าสิเกี่ยวข้าวมื้อนี้เด้อ ก็ เขาเจ้าก็สิบอกหลายนะครับประมาณ20-30 คนก็คือหมายถึงว่าเราเกี่ยวไประยะหนึ่งนี่ ลงแขกปั๊บมันก็สิบ่แล้วก็เหลือน้อยนะครับบ้านเราเอิ้นว่าฮอมถ้าบ่แล้วก็ฮอมแปะแล้วนะครับ เพิ่นก็กะปริมาณว่าเออประมาณนี้ล่ะ เอามา20 คน 30 คน มาเกี่ยวนะครับ ซึ่งหลังจากเกี่ยวแล้ว ก็กินข้าวนำกันบ่มีได้อิหยังเดะครับบ่ได้จ่ายค่าแรง ก็คือถือว่าการลงแขกนี่มันเป็นประเพณีตั้งสมัยแต่กี้แต่ว่า ซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วครับเพราะว่าทุกคนก็มีภาระ มีค่าใช้จ่ายสิมา อั่น ไปลงแขกคือสมัยแต่กี้นี่ บ่มีแล้วครับ หายากอีหลีถือว่าบ่มีเลยล่ะไป เพราะว่า ทุกคนก็มีภาระ มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับก็สิไปเฮ็ดคือเก่ามันก็บ่ได้แล้ว นะครับ การเก็บเกี่ยวซุมื้อนี้ก็ใช้รถเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ มันจั่งสิคุ้มค่ากว่าการไปจ้างแรงงาน งานเมื่อกี้ก็แล้วแล้วครับ ก็มางานต่อไปเนาะครับเนาะ ก็ ไปจนกว่าจะได้เต็มข้าวเต็มทางพู้นล่ะครับ เพิ่นก็จั่งสิ เอาไปใส่รถ ก็มีรถอีแต๋นท่าอยู่เนาะครับเนาะ ท่าอยู่คันไปเทยามใดก็ เต็มพู้นล่ะครับ ก็จั่งสิไปเท นี่ก็เกี่ยวไปอีกงานต่อไปนะครับ ก็ใกล้แล้วแล้ว เบิ่งบรรยากาศไปครับ เบิ่งบรรยากาศการเกี่ยวข้าวไป งานนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆ เพิ่นเด้อ เก็บไปเกี่ยวไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เบิ่งไป ข้าวล้มเนาะครับ สมัยแต่กี้นี่คันไปเกี่ยวข้าว ข้าวล้มนี่ โอ้ย ปวดแอวครับ ไปเกี่ยวยาก แต่ซุมื้อนี้ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวล้มปานใดเนี่ยครับ ก็ปั่นขึ้นได้คือกัน บ่มีปัญหานะครับ ได้เลย สบายเลย ข้าวล้มบ่มีประเด็นเลยครับ เกี่ยวได้ แต่ถ้าถามว่าคันระหว่างเกี่ยวไอ้ ตัวที่มันยืนตรง ข้าวบ่ล้มนี่ ข้าวบ่ล้มมันก็สิไวกว่าแหน่จักหน่อยนะครับ ก็สิง่ายกว่าอยู่ แต่ว่าก็บ่มีปัญหา เพราะว่ามันจั่งล้มเมื่อกี้มันก็บ่ได้ใช้เวลาหลายนะครับ เครื่องจักรมันก็ดึงขึ้นเลย นี่ครับ ข้าวล้ม ส่วนที่ข้าวล้ม บ่มีหยัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปก็คือเก่าครับ เกี่ยวได้คือเก่า สิมีตัว ตัดกลาง ตัวปั่นขึ้น ใช้เวลานิดนึงนะครับ จะบังคับ เป็นข้าวโพด ปั๊บ คือเก่าครับ มันบ่ล้ม ก็ง่ายกว่าอยู่ ก็ได้ อีกรอบหนึ่งครับ ใกล้แล้วแล้ว เบิ่งไปก็เพลินไปครับ ถ้าเป็นจั่งซี้ ถ้าใช้คนเกี่ยวนี่ โอ้ อาจจะ 3 อาทิตย์ก็บ่แล้วครับ <laughs> คันคนสามสี่คนนะครับ ต้องใช้เวลา เพราะว่าข้าวก็ล้ม ถ้าใช้เครื่องจักรนี่ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ไร่หนึ่งใช้เวลาแป๊บเดียว คันสมมุติว่า7-8ไร่จั่งซี้เขาเจ้าก็ใช้เวลาบ่โดนนะแล้วแล้วปั๊บ ตอนนี้ก็ เอามาเทครับเทใส่ รถ อีแต๋นนะครับ เทใส่อีแต๋น เทใส่อีแต๋น เทลงไป เป็นเที่ยวที่สองครับ เอามาเท ประมาณ2ตันกว่าได้อยู่อีแต๋นคันนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จ เอาใส่เกี่ยวแล้ว มาตากบาดนี้ครับอันนี้ตากก็ประมาณ3แดดนะครับ เอามาใส่ลานอยู่บ้านหรือว่าอยู่ถนนก็ได้นะครับหรือเขาเจ้า ให้มาใส่ตาก3มื้อแล้วปุ๊บก็มากรอกใส่ถุงนะครับ เนี่ยกรอกใส่ถุงก็มัดเรียบร้อยนี่ถือว่าเสร็จ
สามแดดเก็บใส่สอบเลย พอดีสามแดดแดดจ้า
กระบวนการ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามครับ